ปฐมกาลบทที่ สิบเก้า ข้อ สิบสองถึงยี่สิบสอง เรื่องราวของอับราฮัม เมืองโสโดมและเมืองโกโมรา วันหนึ่งที่อากาศร้อนมาก อับรามเห็นคนแปลกหน้าสองสามคนกำลังพักผ่อนอยู่ ที่ทางเข้าเต็นท์ เขาคิดที่จะพาพวกเขาเข้าไปในบ้านและเสิร์ฟอาหาร เขาคงนึกถึงเวลาที่เดินทางเร่ร่อนไปในดินแดนนี้ อับรามก็เตรียมน้ำไว้ล้างเท้าให้พวกเขา อบเค้กและเลือกลูกวัวมาทำอาหาร ปรากฏว่าพวกเขาคือพระเจ้าและทูตสวรรค์ของพระองค์ หลังอาหารค่ำ พระเจ้าตรัสกับอับรามสองเรื่อง ประการแรก หนึ่งปีให้หลัง พระองค์จะเสด็จมาอีกครั้ง และครั้งนั้นซาราจะมีบุตรชาย และประการที่สอง เมืองโสโดมและโกโมรา เมืองแห่งความชั่วร้ายจะถูกลงโทษอย่างรุนแรง อับราฮัมกลัว เพราะโลทอาศัยอยู่ที่นั่น เขาพูดกับพระเจ้าว่า พระองค์จะทรงทำลายผู้ชอบธรรมพร้อมกับคนอธรรมหรือ จะเป็นอย่างไร ถ้ามีคนชอบธรรมอยู่ในเมือง อับราฮัมทูลขอความโปรดปรานจากพระเจ้า ในกรณีที่เขาสามารถพบคนชอบธรรม ห้าสิบ คนก่อน และเมื่อพระผู้เป็นเจ้าทรงยอมอุทธรณ์ของเขา เขาก็เริ่มลดจำนวนลงเหลือ สี่สิบห้า สี่สิบ และสุดท้ายเหลือ สิบ คน พระผู้เป็นเจ้าทรงอนุญาต หากพวกเขาสามารถพบคนชอบธรรมเพียง สิบ คน พระองค์จะไม่ทำลายเมืองนั้น ทูตสวรรค์ทั้งสองเข้าไปในเมืองโสโดมและโลทต้อนรับพวกเขาอย่างอบอุ่น เขาเป็นคนแปลกหน้าเช่นกัน และอาจได้รับอิทธิพลจากทัศนคติของอับราฮัมต่อคนแปลกหน้า แต่พวกเขาก็ประสบปัญหาในไม่ช้า ผู้ชายจากทั่วทุกมุมของเมืองโสโดม ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ มารายล้อมบ้าน พวกเขาร้องเรียกโลทว่า คนที่มาหาเจ้าคืนนี้อยู่ที่ไหน นำพวกมันออกมาให้เรา โลทกล่าวว่า พี่น้องของข้าเอ๋ย ข้าขอเสียทีเถอะ อย่ากระทำการโหดร้ายเช่นนี้เลย อย่างไรก็ตาม พวกเขาไม่ได้หยุดการจลาจล โลทไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร แต่เหล่าทูตสวรรค์ก็ทำให้สายตาของคนเหล่านั้นบอดไป พวกเขาหาประตูไม่เจอ และในไม่ช้า พวกเขาก็กลับบ้านไป ทูตสวรรค์จึงพูดกับโลทว่า ที่นี่เจ้ามีใครอีกหรือ รวมตัวกันแล้วจงนำออกไปจากที่นี่ให้หมด โลทพาภรรยาและลูกสาวสองคนของเขาออกมา แต่ลูกเขยคิดว่าเขาล้อเล่นและไม่ติดตามพวกเขา ขณะที่โลทกำลังลังเล ทูตสวรรค์องค์หนึ่งก็จับมือของเขาและมือของครอบครัวเขาแล้ว พาพวกเขาออกจากเมืองอย่างปลอดภัย ทูตสวรรค์เร่งเร้า เร็วเข้า หนีเอาชีวิตรอดเถิด อย่าเหลียวหลังหรือหยุดณที่ใดในลุ่มน้ำ หนีไปที่เนินเขา มิฉะนั้นเจ้าจะเสียชีวิต โลทกลัวเกินกว่าจะวิ่งขึ้นไปบนภูเขา โลทถามทูตสวรรค์ว่าจะหนีไปเมืองเล็กๆ ใกล้กว่าภูเขา และทูตสวรรค์ก็ตอบรับคำขอของเขาว่าจะไม่ทำลายเมืองจนกว่าพวกเขาไปถึงเมืองนั้น แต่น่าเศร้า ภรรยาของโลทหันกลับไปมองขณะที่วิ่งหนีและไม่สามารถหนีจากการลงโทษได้ กลางคืนผ่านไปและรุ่งเช้าก็มาถึง ครอบครัวของโลทมาถึงเมืองเล็กๆ เมื่อไปถึงเหล่าทูตสวรรค์ก็เริ่มลงโทษเมือง แม้ว่าอับราฮัมจะอธิษฐานอย่างแรงกล้าที่นั่น แต่เขาก็ไม่พบคนอธรรมถึงสิบคน พระเจ้าทรงรักเราอย่างจริงใจ แต่เราต้องจำไว้ว่าถ้าเรายืนกรานที่จะปฏิเสธความรักของพระเจ้าและทำอันตรายต่อชีวิตผู้อื่น เราจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงการลงโทษของพระองค์ได้